สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากเพื่อนอาจารย์จ่อยนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเพื่อนอาจารย์จ่อยเนี่ยเขามาเป็นตัวกลับ สองสามเด้อพี่น้องเด้อเขามาเป็นตัวกลับ สองสาม ค่ะมื้อนี้คุณแม่โคราชก็ได้ติดตามถามข่าวแนวทางของเพื่อนอาจารย์จ่อยมาให้แล้วนะคะก็ได้มาแล้วพี่น้องคะในคลิปนี้ก็มีอ่าสามตัวพร้อมสองคู่นะคะพ่อแม่พี่น้องแนวทางมื้อนี้นะคะ จากเพื่อนอาจารย์จ่อยค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูก
ค่ะ วันนี้ก็มาถามเหมือนเดิมแม่คะ
จ้าเอ้เลขเพื่อนอาจารย์จ่อยสิบห้าตัวนั่นแหละ
ได้ค่ะ
อ่าสิบห้าตัวก็ไปตัดเล่นเอา
ได้ค่ะแม่ เอาเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ก็เข้าอยู่นะ
อืมแล้วก็มัน เข้าอยู่แต่มันเหมือนตัวกลับไง
อ๋อค่ะ ใช่ มันเป็นตัวกลับ
อืม
จ้ะ
แล้วก็มันบนกับล่างนั่นแหละ
ค่ะ
มันเป็นบนกับล่างก็ไปพิจารณาดู เอฟ ซี เขาดูเอา
ได้ค่ะ
อืมอ่ะเลขไอ้หนึ่งสาม
หนึ่งสามค่ะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
หลักสามกับสามสี่สามห้า
สามสี่สามห้าค่ะ
สามเจ็ดสามเก้า
สามเจ็ดสามเก้าค่ะ
สี่ห้าสี่เจ็ด
สี่ห้าสี่เจ็ดค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
หลักห้าก็ห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ
แล้วก็หลักเจ็ดก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
จ้ะเลขสามตัวมีอยู่สองหาง
โอ้มีสามตัวด้วยเหรอแม่
จ้ะ
ค่ะ
สามตัวมีสองหางก็ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะ
เก้าห้าเจ็ดแค่นี้แหละ
เก้าห้าเจ็ด สามตัวนี้แก
อืมสงสัย
แกเพิ่งทำงวดแรกนี่เนาะแม่เนาะ
ก็ทำอยู่แต่แม่ไม่จดให้เฉยๆแม่ไม่จดให้แม่ว่ามันหลายตัวแล้วไอ้นั่น
อ๋อ ค่ะ อืมจ้ะ
แต่ว่าก็เน้นเท่าๆกันนั่นแหละสองตัวเนี้ย
ได้ค่ะ
อืมบางทีเรามีสามหางบางทีก็สองหางแบบนี้แหละ
อ๋อ
อืมแต่แม่ไม่ได้จดให้แอดหรอกเพราะว่ามันเยอะอ่า
อ๋อ แม่ไม่ได้จดมาเฉยๆอ๋อจ้ะจ้ะได้ได้ค่ะแม่คะ
จ้ะอืมก็สงสัยก็เหมือนเน้นที่เลขสามตัวน่ะมั้ง
อืม
หนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ดน่ะ
ห้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดอ๋อค่ะแม่
อืม หนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ด
อืมแต่แม่ว่าลองหนึ่งสี่ไว้สักตัวก็ดีนะ
อ้าวทำไมแม่ว่าอย่างนั้นแม่ตรงคิดตรงกันกับหนูเลยนะว่าจะซื้อลอตเตอรี่หนึ่งสี่นี่
เพราะ เพ <laughs> ราะว่าได้ยินเขาพูดกันไง
ค่ะ
อืม หนึ่งสี่ ได้ยินเขาพูดกันมันก็
อ๋อ
คล้ายๆก็เลยเห็นมันมีน่ะ
ค่ะ
อืมแค่นี้แหละมันมีแค่นี้
อ๋อได้ได้ค่ะแม่คะ
อาจารย์เรียกร่างยังไม่เห็นเลย
ได้ค่ะไม่เป็นไร จ้าจ้าแม่
จ้ะจ้ะ
อ่ะหนูหนูทวนอีกทีหนึ่งเนาะแม่เนาะเพื่อว่าความตรงกันเนาะมีสิบ
จ้ะ อืมอืม
สิบสาม อ่าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ
จ้ะ
แล้วมีสามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้า สี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้านะคะ
จ้ะ
แล้วก็ห้าเจ็ดห้าเก้ากับเจ็ดเก้าค่ะ
จ้ะ
สามตัวก็จะมีศูนย์หนึ่งเจ็ดกับเก้าห้าเจ็ดนะคะแม่คะ
จ้ะ
จ้ะคุณแม่ขอบคุณคุณแม่นะคะแม่คะ
ทำมันก็เหมือนเลขหวยซองนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะแม่
หวยซองมันก็มีหนึ่งเจ็ดก็มี
หวยซองแต่ว่าหวยซองนี้งวดนี้เบิ้ลเยอะเลยเนาะแม่นะเจ็ดเจ็ดสี่สี่
หวยซอง ห้าเจ็ดก็มีอ่ามันมาอย่างนั้นน่ะสงสัยมันออกเบิ้ลมั้ง
อืม ใช่มันเบิ้ลสองสองงวดแล้วอ่ะ
อืม
ไม่แน่เนาะอาจจะมีเบิ้ลอีกงวดนี้แม่
ใช่
จ้ะจ้ะแม่คะ
มันคงคงจะเบิ้ลทวนท้ายจะหมดปีมั้ง
ใช่ช่วงจะหมดปีมันจะเป็นอย่างนี้ประจำนะแม่
อืม
แล้วเขาเซียนแต่ละเซียนก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่อะไรเงี้ย
จ้ะจ้ะ
จ้ะแม่
อ่าแค่นี้แหละลูก
จ้ะขอบคุณคุณแม่นะคะ
จ้ะจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่คะโชคดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากเพื่อนอาจารย์จ่อยนะคะพี่น้องคะชุดนี้สิบหาคูบนบวกล่างแล้วพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่เขามาเป็นตัวกลับสองสามนะคะแต่ว่าบางงวดนี่ก็เขาเป็นตัวตรง นะคะทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ติดตามแนวทางจากเพื่อนอาจารย์จ่อยนี่ก็สิรู้จักอยู่เนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเขาตัวกลับนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะก็มีสิบห้าคู่คือเก่านะคะสิบห้าคู่ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเบิ่งเอานะคะแล้วก็มีสามตัวให้สองคู่ปกติ ก็มีอยู่แล้วนะคะอ่าสองตัวนี้ก็มีอยู่แล้วเนาะไอ้สามตัวนี้ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าคุณแม่เราบ่ได้เอามาแล้วว่า ไอ้สิบห้าคู่นี้ก็หลายแล้วเราก็เลยบ่ได้เอามาให้นะคะมื้อนี้คุณแม่เราก็เลยเขียนมาให้พร้อมนะคะพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากเพื่อนอาจารย์จ่อยนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของเพื่อนอาจารย์จ่อยนะคะอย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องครับผู้ละใบสองใบค่ะหาเทียมีโชคไปน้ำกันสำหรับงวดมือวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะพี่น้องคะแนวทางของเพื่อนอาจารย์จ่อยเนี่ยบางเทื่อเพิ่นก็เข้า มาเป็นตัวกลับนะคะบางงวดเพิ่นก็เข้ามาเป็นตัวตรงค่ะ เข้ามาเป็นตัวตรง เข้าทั้งบนทั้งล่างก็มีนะคะพี่น้องคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เขามาเป็นตัวกลับสอง สามเนาะพี่น้องเขามาเป็นตัวกลับสอง สามนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็พิจารณาเบิ่งแล้วพี่น้องคะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ บางบางงวดเนี่ยแนวทางของอาจารย์เพิ่นก็เข้าบนเข้าล่างนะคะเข้าทั้งสองเลยควบกันมานะคะเข้าทั้งบนทั้งล่าง อ่าบางเทื่อก็เข้า บนบางเทื่อก็เข้าล่างบางเทื่อก็เข้ากลับบางเทื่อก็เข้าตรง บางงวดก็มีหลุดคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้ก็แล้วแต่ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแนวทางของเพิ่นอาจารย์จ่อยนี่เพิ่นก็มีอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำด้วยๆแห้งๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากเพื่อนอาจารย์จ่อยนะคะขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชพร้อมนะคะที่คุณแม่ได้ติดตามแนวทางมาฝากนะคะ และก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะอ่าไอ้ก็มีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนเพียงซ้ำนี้ค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ